สวัสดีครับผม วันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพี่ วันนี้จะพามาชมตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวล้อทำสีของร้านนะ วันนี้ส่งงานหลายตัวมากเลยนะ เห็นยางที่อยู่ข้างหลังผมปะ นั่นคือถอดทำสีทั้งหมดเลยนะครับ ของลูกค้านะ สว่างมากเลยกล้อง โอ้โห เดี๋ยวผมพาไปดูตอนนี้มีอยู่หลายตัวนะครับ มีทั้งรถ เขาเรียกว่าเป็นรถกระทะ เอ้ย รถ กระทะผ่ามาให้ทำสีน้ำตาลเดียวกับสีล้อด้วยนะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน ตัวนี้จะเป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสีเข้มสุดทางร้านแล้วกัน ไอ้คำว่าสีเข้มเนี่ย จริงๆมันคือสีล้อแท้นะ แต่ผมผมไม่อยากใช้คำว่าล้อแท้ เดี๋ยวมันไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวก็จะมา ว่าผมได้นะ ก็เลยเป็นสีสูตร สีเข้มสุดทางร้านแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู หลายๆชุดเลย นี่คือชุดยางที่ลูกค้ากำลังแบบให้ทำนะ ทำได้หมดเลยนะครับ ล้อสิบแปดอะไรพวกนี้ นี่ก็ทำหมดเลยนะที่เห็นเนี่ย ผมมาดูตัว ที่รัดยางก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ อาร์ อี นะ อ่า เรามาดูต่อนะครับ เสียงมันจะดังมากๆเลยนะ มันเป็นเสียงปั๊มลมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีทำเทียบแท้นะ เป็นสีเข้มสุดทางร้านแล้วกันอ่ะ ขอบสิบห้านะครับ อยู่อยู่ในราคา สามพัน บาทนะ ขอบสิบเจ็ดอยู่ในราคา สามพันห้าร้อย ขอบสิบแปดอยู่ในราคา สี่พัน บาทนะครับ สามารถทำได้ทุกล้อนะ ไม่ว่าจะเป็นล้อกระทะ เพื่อที่จะให้มันแมทกัน ล้อกระทะสีเดียวกันนะครับ มันจะมันจะแมทกัน มันจะสวยมากๆนะ หน้าและหลังมันจะเป็นสีเดียวกันนะครับ ทำเยอะมาก ของที่ร้านผมทำเยอะมาก ทำทำทุกวันนะครับ มีให้ทำทุกวันนะ สีไม่รู้ว่าในในกล้องอ่ะ มันจะเป็นแบบไหนนะ สีมันจะออกแบบ สีด้านอะไรเงี้ย ทำการประกอบเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแสงแดดนะ ตอนนี้เราอยู่แบบข้างๆแสงนะ สีมันจะเป็นแบบ น้ำตาล ออก บอกไงอะ บอกไม่ถูกอะ แต่มันเป็นโทนเข้มแบบออกทองนิดๆ น้ำตาลหน่อยๆ สว่างนะ ไม่มืดมาก แต่ขอบจะมืดนิดนึง จะเป็นขอบแบบใกล้เคียงแบบ ก็คือเนี่ย ผมเอาล้อที่เป็นล้อแท้นะ ทำการผสมสีตามแบบเลยนะครับ พยายามทำให้มันใกล้เคียงมากที่สุดแหละ รวมถึงล้อกระทะนะก็เป็นสูตรเดียวกันนะครับ กระทะสามารถทำตรงนี้เป็นสีนี้ก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นเป็นไดก็ได้นะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่เลยนะครับ แต่ตรงนี้ลูกค้าเขาอยากได้เป็นสีโทนเดียวกัน ก็ ใช้สีก้านเป็นเกณฑ์หลักในการพ่นนะ จริงๆอะสั่งทำได้หมดนะ ไม่ว่าตรงนี้จะเป็นสีบอลสีดำสีสีอะไรก็ได้ จริงๆอะสั่งทำได้หมด แต่ถ้าเป็นสีแท้ของผมเนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะครับ สเกลมันจะประมาณนี้เลย ขอบจะเป็นสีด้านนะครับ ยิงทราย ยิงทรายก็ใช้เป็นทรายเดิมแล้วเราจะไม่ยุ่งกับทรายเดิมของมันเลยนะครับ ส่วนขอบจะเป็นการไดให้มันเข้มนะ สีก้านนะครับ กับสีขอบจะคนละสีกันนะครับ ตัวนี้จะออกแบบน้ำตาลทองทองเข้มๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบน้ำตาลเข้มๆนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในคลิปอ่ะ มันจะเหมือนของแท้หรือเปล่านะ เหมือนของจริงที่แบบตัวจริงที่เห็นหรือเปล่านะ ลองไปดูรูปท้ายคลิปดูแล้วกันนะครับ ว่ามันเนียนขนาดไหนนะครับ ก็ลองเอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาแนวนี้ เอ้ย เดี๋ยวผมพาไปดูล้อที่มันเป็นแบบสีเดิมกับสีทำดีกว่านะ อ่ะ นี่นะ ล้อที่เป็นสีทำนะครับ สองสีนี้ อันนี้เป็นสีเดิมนะ นี่คือล้อที่เป็นสีที่ผมทำแล้วนะ อันนี้คือสีที่เป็นสูตรของทางร้านนะครับ อันนั้นคือสีเดิมจากโรงงานนะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูข้างในห้องด้วย มีทำไว้เยอะมากนะ เพราะว่าทำขายเป็นหลักเลย มือสองในร้านที่เป็นแบบสีทำแล้วเนี่ย เยอะนะ เยอะอยู่เลยนะ อ่ะ ตัวนี้นะครับ เป็นสีทำเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย พวกนี้เป็นสีทำหมดนะครับ อันนี้สีเดิม อันนี้สีทำนะครับ อันนี้สีเดิมของ Promax นะ อันนี้สีที่ผมทำเรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหม อันนี้สีเดิม Promax อันนู้นสีทำแล้วนะครับ อันนี้เป็นสูตรแรกเลย เป็นสูตรที่เข้มที่สุดที่ทำเลยนะครับ อันนี้เป็นสูตรสุดท้ายนะครับ เป็นสี อ่ะ อันนี้สีเดิม อันนี้สีทำนะครับ อันนี้สีเดิมของเดิมมันเลยนะ จากโรงงานนะ อันนี้เป็นสีสูตรทางร้านผมนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลองดูเผื่อใครอยากได้สูตรของผมนะ ก็ลองส่งล้อมาทำได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัด อันนี้สีทำ อันนี้สีเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ สิบห้า สามพัน บาท สิบเจ็ด สามพันห้า สิบแปด สี่พัน นะครับ ใช้เวลาทำประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเลยนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ล้อ ล้อที่ทำทั้งหมดมีประกันให้หกเดือนนะครับ สีนะครับ อันนี้สีทำ อันนู้นสีเดิม โอเค ประมาณนี้สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ Perfect.